ครับผมก็ขอกราบสวัสดีนะฮะเพื่อนๆสมาชิกชาวช่อง MR.REVIEW ทุกท่านนะฮะวันนี้มีโอกาสนะฮะช้อปปิ้งโทรศัพท์เครื่องใหม่นะฮะจาก LAZADA นะครับผมอยู่ในช่วง flash sale นะฮะสั่งของไปเมื่อวันที่ สิบเก้านะฮะช่วงเช้าๆนะฮะเพิ่งมาวันนี้นะครับวันที่ ยี่สิบสาม มิถุนายนนะครับประมาณ สี่ห้า วันนะฮะส่งของช้ามากนะครับ flash sale น่าจะมีคนสั่งเยอะนะครับโอเคนะฮะวันนี้ผมก็จะมาทำการ unbox นะฮะสินค้าจาก LAZADA ว่าเอ๊ะถ้าเกิดเราสั่งมือถือแพงๆเนี่ยหรือว่าเราสั่งของออนไลน์จากเว็บอื่นนอกจาก LAZADA เนาะจะมีการโดนแกะโดนขนส่งแอบแกะกล่องก่อนหน้านี้เหมือนที่มีข่าวออกมาช่วงนี้หรือเปล่านะเพื่อป้องกันอ่าว่าเราอ่ากลัวบอกว่า อะไรนะ แกะออกมาแล้วไม่มีหลักฐานว่าของไม่มีจริงผมก็เลยถ่ายคลิปไว้นะฮะเพื่อเป็นหลักฐานแล้วก็เอามาลง YouTube เผื่อเพื่อนๆอ่ะอยากจะลองสั่งของออนไลน์กันนะครับผมวันนี้ ที่ผมสั่งมาจะเป็น Galaxy เอส สิบ Lite นะฮะราคาประมาณ อ่า หนึ่งหมื่นสี่พันสี่ร้อยเก้าสิบ นะฮะตัวนี้นะฮะอ่ะเดี๋ยวมาดูสภาพกล่องกันก่อนนะฮะอ่ะนะฮะอันนี้คือตัวซีลที่ LAZADA นะฮะ แพ็คมาให้กล้องโฟกัสหรือเปล่าอ่ะโฟกัสละนะฮะนี่นะฮะ ก็ถือว่าแพ็กเกจหนาแน่นดีนะฮะนะครับโอเค โอเคเดี๋ยวลองแกะกล่องกันเลยนะฮะ เดี๋ยวนะครับผมอ่าผมจะลองเอากรรไกรแกะกรีดตรงกลางไปก่อนเลยนะฮะ โอเค ปึ๊บ พอดีผมไม่มีมีดครับ <laughs> อ่ะจะลองแกะแบบไม่มีการตัดต่อใดๆทั้งสิ้นนะในช่วงของการแกะตรงนี้นะฮะ ไม่มีมีดก็จะลำบากนิดนึงนะฮะก็เลยต้องใช้กรรไกรนะฮะ ไม่รู้ว่าได้หรือเปล่านะฮะลองแกะดูเนาะ ขออีกทีนะฮะ โอเค นี่ออกมาละ สินค้าตัวนี้เป็น เอส สิบ Lite นะฮะจะมีขายเฉพาะ online store ของ Samsung เท่านั้นนะฮะอันนี้ผมก็ อุดหนุนผ่านทาง LAZADA นะฮะ ราคาปกติเครื่องนี้อยู่ที่ หนึ่งหมื่นแปดพันเก้าร้อย นะฮะ ตัวนี้จะลดในช่วง flash sale นะวันที่ สิบแปด สิบเก้า เหลือ หนึ่งหมื่นสี่พันสี่ร้อยเก้าสิบ ก็มีการ ห่อกันกระแทกมาอย่างดีนะฮะ นี่ครับ เป็นเครื่องสีดำนะฮะโอเคเดี๋ยวกล่องทิ้งไปก่อนนะฮะ นี่ครับออกมาเรียบร้อยครับ เอส สิบ Lite นะฮะ ตัวกล่องไม่มีการบุบตามมุมแต่อย่างใดนะครับผม อ่านี่ฮะตัวกล่องก็เรียบร้อยดีมากนะฮะตัวนี้ เอส สิบ Lite สีดำนะฮะอ่ะ มีการซีลมาอย่างดีเดี๋ยวลองแกะนะครับข้างในดูนะครับว่าสินค้าจะเป็นอย่างไรนะครับผม นี่ฮะใช้กรรไกรได้ คุ้มค่ามากครับ <laughs> อ่านะครับดึงกันเลยทีเดียว นะครับปึ๊บ ไม่ยอมออกครับขออนุญาตนะฮะอีกรอบหนึ่ง ได้หรือเปล่าลองดู ปึ๊บนี่ครับ โหบ้านนี้ใช้กรรไกรถนัดมากครับ <laughs> โอเคนะฮะมาแล้วครับ Samsung Galaxy เอ สิบ Lite นะฮะแกะดูข้างในนะครับว่ามีอะไรบ้างนะฮะผมจะถึงแค่การ unbox นะครับผมเดี๋ยวส่วนการรีวิวผมจะลองทำคลิปแยกดูถ้ามีเวลานะฮะ มาสิครับท่าน นี่ครับพลาสติกไปเรียบร้อยครับ ชึบ โอเค นี่ครับแกะกล่องขึ้นมานะครับ โอ้ยังแพ็กเกจยังหนาแน่นอยู่ยังยังออกไม่ได้ครับตัวนี้ยังมี กระดาษปิดตัวนี้นะฮะเมื่อกี้แสดงว่ากรรไกรนี้กรีดไม่ออกนะกระดาษนี้แพ็กเกจมาดีมากนะฮะสินค้า Samsung นะฮะรุ่นนี้จะมีขายเฉพาะ online store นะฮะจะได้เป็น Snapdragon นะฮะ ซี พี ยู จะเป็น Snapdragon แปดห้าห้า ตัวแรมแปดจิกนะฮะความจุในเครื่อง หนึ่งร้อยยี่สิบแปดกิกนะฮะ ใส่ได้สองซิมนะฮะ รองรับ สี่จี ทั้งสองซิม เนาะแล้วก็ใส่เมมเพิ่มได้อีกนะครับหนึ่งร้อย เอ่อหนึ่งเทราไบต์นะฮะแต่ว่าหนึ่งร้อยยี่สิบแปดจิกในเครื่องนี้ก็เหลือเฟือแล้วนะครับอ่ะปื๊ดแกะขึ้นมาครับดูในกล่องจะมีอะไรบ้างนี่ครับ มาแล้วครับ Samsung Galaxy เอ สิบ Lite นะครับผม อ่าเครื่องสีดำนะฮะสวยงามนะฮะ โอเคนะฮะ แล้วก็มีอ่า นะครับสติกเกอร์ของทาง ทางทางอะไรนะกสทชนะฮะ ในกล่องในนี้ก็จะมี อ่า คู่มือ นะครับผม อ่าไม่มีคู่มือ <laughs> คู่มือได้อยู่บนฝากล่องนะฮะมีอะแดปเตอร์นะฮะอันนี้เป็น fast charge นะครับผม เหมือนจะเป็น fast charge ยี่สิบห้า วัตต์นะฮะไม่รู้กล้องโฟกัสได้หรือเปล่าน่าจะไม่เห็นนะฮะอ่ะ นะครับ fast charge ยี่สิบห้า วัตต์นะครับผม แล้วก็มีส่วนของสายนะฮะสายชาร์จนะฮะเป็น อุ้ยนะฮะ ยู เอส บี Type C นะครับ นี่ครับ ยู เอส บี ยู เอส บี Type C นะฮะ ทั้งสองฝั่ง นะครับผม แล้วก็หูฟังนะครับผม หูฟังจะเป็นหูฟังที่เสียบผ่านอ่า ยู เอส บี Type C เหมือนกันนะฮะโฟกัสสิครับคุณกล้องครับ อ่านี่ฮะ ยู เอส บี Type C นะฮะตัวหูฟังนะครับผมอ่ะ ทีนี้เรามาดูตัว ฝากล่องนะฮะว่ามีอะไรมาให้บ้างในตัวฝากล่องนะฮะ เอาเครื่องวางตัวนี้ก่อน เนาะ โอเคฝากล่องครับพลิกขึ้นมาครับก็จะ มี กล่องคู่มือนะครับผม มีกล่องคู่มือ อันนี้ก็จะมีเข็มจิ้มซิมนะเข็มจิ้มซิมซัมซุงตอนนี้ประหยัดงบมากนะฮะสมัยก่อนที่ผมซื้อรุ่นเก่าก็คือตัว Note ห้าเนี่ยเข็มจิ้มซิมจะหรูกว่านี้นะฮะ อ่ะ เข็มจิ้มซิมนะฮะแล้วก็จะมี แกะตรงไหนฮะแกะตรงนี้นะฮะ ในนี้ก็จะมี น่าจะเป็นเคสแล้วก็คู่มือนะครับ อ่านี่ครับผมเป็นเคสซิลิโคนนะสีสีใสสีเทาใสอมเทานะฮะแล้วก็คู่มือการใช้งานที่ ไม่ค่อยจะอ่านกันเท่าไหร่ <laughs> นะครับผม โอเควิธีการใช้งานต่างๆผมไม่อ่านแล้วกันนะฮะเดี๋ยวจะลืมครับถ้าอ่านนะครับ มีอะไรครับอ๋อ คู่มือ อ่ะคู่มือการใช้งานเริ่มต้นแบบด่วนนะฮะจะด่วนไปไหนไม่รู้เนาะนะครับ ภาษาอังกฤษ warranty card แล้วก็การลงทะเบียน นะครับอันนี้เขามีลิ้นให้ดึงคือดึงอะไรครับไม่เข้าใจเขานะตัวนี้นะฮะโอเคช่างเขาอะไม่มีอะไรละนะฮะหมดฮะอันนี้คือการแกะกล่องนะฮะแล้วเดี๋ยวเรามาลอง อ่า เปิดเครื่องดูนะฮะตรวจสอบข้างในดูว่าตัวเครื่องจะมี defect อะไรหรือเปล่าเนื่องจากว่าเราไม่ได้เช็คสินค้านะฮะตอนที่เรารับของจากผู้ผู้ส่งเมื่อกี้นะฮะเพราะว่าเราพอมันอยู่ในกล่องเนาะถ้าเกิดว่ามีสินค้าเนี่ยก็จะเอาคลิปตรงนี้เป็นพยานว่าสินค้ามันเสียจริงๆนะฮะถึงต้อง ส่งกลับคืนไปเปลี่ยนเครื่องใหม่นะฮะ นี่ครับหน้าจอเป็น Super AMOLED Plus นะฮะ Samsung Galaxy S สิบ Lite นะฮะ กล้องหลังจะมี กล้องที่เป็นเลนส์วายนะครับผมเลนส์วายคือตัวนี้นะฮะเลนส์วายตัวนี้นะครับอยู่ที่ สิบสอง ล้านพิกเซลนะฮะแล้วก็เลนส์หลักนะฮะสี่สิบแปด ล้านนะครับมี โอ ไอ เอส นะฮะแล้วก็มีเลนส์ macro ห้า ล้านพิกเซลนะครับผม กำลังเริ่มต้น Android นะฮะนี่ฮะเริ่มกันเลยนะเดี๋ยวเรามา test หน้าจอนะกดที่ปุ่มโทรฉุกเฉินตัวนี้นะฮะ นะครับดอกจันสี่เหลี่ยมศูนย์ดอกจันสี่เหลี่ยม นี่ฮะ test สีของจอนะฮะ ฟืบว่า สีมันแจ่มใสดีหรือเปล่านะฮะสีแดงนะสีเขียวนะครับผม นี่ครับว่ามี defect มีจุด อ่าบอดมี อะไรนะมีจุดสว่างจุดมืดนะฮะอันนี้เป็นรูกล้องนะฮะ สีฟ้านะครับผม นี่ครับสีฟ้า นะครับ แล้วก็ receiver ก็คือตัว ตัวนี้ นะฮะตัวรับสัญญาณ แล้วก็มีระบบสั่นนะฮะปึ๊บ กล้องหลักนะฮะกล้องหลัก ลองถ่ายดูนะ นี่ ถือว่าใช้ได้นะฮะกล้อง แล้วก็วันนี้กล้องสองฮะกล้องสอง แล้วก็กล้องสามก็คือ ตัวมาโครนะฮะ มาโคร ถ่ายระยะใกล้ นะฮะ โอเค นี่ฮะกล้อง ต่อไปน่าจะเป็นกล้องหน้า เซนเซอร์ เซนเซอร์อันนี้เป็นเซนเซอร์ตัว gyroscope sensor นะอันนี้วัดระยะวัดวัด ว่าหน้าเราใกล้หรือเปล่านะ mechanic sensor นะฮะ นี่ฮะทำงานหรือเปล่าครบนะ fingerprint test นะฮะ fingerprint test ตัวนี้ต้องทำไงวางตัวนี้หรือเปล่า อ่ะ กดกลับยังไงฮะ fingerprint speed test sensor info fingerprint เดี๋ยวเข้าไป test ข้างในแล้วกันตอนที่เราสแกนนิ้วนะฮะ ไฟฉายเซนเซอร์ตัวตัว touch นะครับพูดผิด touch ก็คือการนี่ฮะ ว่าจอมีปัญหาการสัมผัสหรือเปล่านะฮะ test ให้หมดนะฮะ ต้องขีดให้หมดทุกช่องมันถึงจะหายไปนะปุ๊บอ่า นะลำโพงครับ อยู่ตรงนี้ฮะลำโพง ใกล้ๆไมค์นิดหนึ่งนะฮะ ลำโพงนะปึ๊บ แล้วก็ sub key ก็คือปุ่ม ปุ่มตรงนี้นะฮะ นะปุ่มข้างล่างนะ sub key ตรงนี้นะฮะ แล้วก็อะไรฮะ front cam ก็คือกล้องหน้านะฮะกล้องหน้า นี่ครับลองถ่ายรูปดูนะฮะ ถ่ายตัวนี้แล้วกัน โอเค เอช ดี อาร์ Auto นะฮะ ใช้งานได้ปกตินะฮะ Grip Sensor ก็คือเวลาเราเนี่ยฮะปล่อยเครื่อง นะครับ ยกขึ้นมานะฮะ ถ้าเกิดว่ามันสั่นก็คือทำงานปกตินะฮะ Black ก็คือจอสีดำนะฮะจอสีดำ อ่ะ อันนี้อะไรเนี่ย Hall ไอ ซี Test Release Working Release Working Exit มันคืออะไรไม่รู้นะฮะ Loop back นะฮะ แล้วก็เวอร์ชันนะฮะ ตัวเครื่องอะไรต่างๆนะฮะ โอเค test ก็ถือว่าผ่านนะฮะ อ่า ผ่านก็คือใช้ได้นะ ก็สามารถทำการเริ่มต้นติดตั้งตัวเครื่องได้เลย ใส่ซิมใช้งานได้เลยนะครับผม โอเค แกะกล่องก็มีแค่นี้นะฮะ คลิปอาจจะยาวนิดหนึ่งนะฮะ เพื่อเป็น อ่า เป็นไกด์นะฮะ ว่าเราแกะกล่องเนี่ยจะเป็นยังไงนะฮะ ประมาณ สิบ กว่านาทีเนาะคลิปนี้นะฮะ ขอบคุณทุกท่านที่รับชมนะฮะ เดี๋ยวถ้าเกิดว่าผมเอาข้อมูลผ่าน Smart Switch จากเครื่องเก่ามาหาเครื่องใหม่เรียบร้อยก็จะมารีวิวให้ชมกันอีกทีหนึ่งนะครับ ขอบคุณมากที่ติดตามรับชม สวัสดีครับ